สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอาวิวริมทะเลมาฝาก คุณน่ะ ทะเลอยู่ข้างหน้าเพื่อนๆ พอดีมาธุระเข้าเมืองเข้าเมือง ปกติอยู่พัทยาอยู่อยู่แต่ว่าก็อยู่ข้างนอกเนาะค่ะบ่ได้อยู่ข้างใน บ่ได้อยู่ข้างใน ก็เลยอั่น เข้ามาธุระค่ะ ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งเบิ่งดูเนาะค่ะบ่มีรถบ่มีหยังเลยเงียบเงียบค่ะ ทะเลก็บ่มีคนเลยค่ะ เงียบเงียบเงียบขนาดเลยค่ะ ก็เลยเอาอั่นมาฝากเพื่อนๆให้เพื่อนๆเบิ่งเบิ่งนี่ค่ะ เงียบคักค่ะบ่มีคนขนาดวันหยุดเด้นะคะ บ่มีคนปิดชายหาด โอ้ชายหาดก็ปิดค่ะพี่น้อง อือชายหาดปิดบ่มีโต๊ะ ปกติสิมีโต๊ะ มีเก้าอี้ มีแบบเป็นอั่นผ้าร่มให้คนนั่งแม่นบ่ค่ะ ตอนนี้บ่มีเนาะค่ะเนาะบ่มีเพราะว่า ปิดเนื่องจากสถานการณ์โควิด โอ้ย คันคนสิมาเที่ยวจั่งซี้ก็ มาแบบว่าหาอิหยังมานั่งเองอิหยังเองเนาะค่ะเนาะบ่มีเปลบ่มีร่มให้นั่งคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะโอ้โควิดนี่แย่ไปทั่วเลยเนาะค่ะเนาะเบิ่งค่ะเงียบ ปกตินี่ถนนสิบ่มีแบบนี้หรอกค่ะ คนสิย่างข้ามไปข้ามมาคนนี่สิย่างหลายเลย อันนี้เบิ่งดูน่ะค่ะบ่มีคนแทบบ่มีคนเลยค่ะเนี่ย ขับมาเป็น กิโลสองกิโลแล้วก็เกือบสิบ่มีคนเลยเนาะค่ะเนาะเนี่ยเนาะ โอ้เงียบคักรถก็แทบสิแบบว่า ห่างกันแบบ ว่ามันเป็นกิโลเนาะ เงียบคักค่ะบ่ว่าอยู่เมืองไทยอยู่เมืองนอก ก็เงียบคักนี่แหละค่ะ บรรยากาศชายหาดทะเลพัทยา เอามาให้เพื่อนๆเบิ่งว่ามันเงียบเหงาขนาดใดมันเป็นจั่งใดเนี่ยค่ะ โอ้ยเงียบคักเนาะค่ะเนาะ คนเฮ็ดงานเฮ็ดการก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดกันหมดแล้วค่ะ เงียบมิด มิดคักเลยค่ะ มิดคักเบิ่งดูน่ะค่ะ สุดปลายทาง จั่งสิเห็นมีรถคันหนึ่งแล่นนำกันมาเนี่ยค่ะ แทบจะบ่มีรถเลย โอ้ตายเบิ่งดูค่ะ รถเมล์แล่นไปเบิ่งหนึ่งหั้นบ่มีคนจักคนค่ะ เงียบคักค่ะ โอ้ยเป็นอิหยังที่เงียบเหงาสุดๆเลยเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆเบิ่งเลยค่ะเนี่ย พัทยาเนี่ยบ่เป็นจั่งซี้หรอกค่ะ รถนี่ติดว่าแม่น ปานในกรุงเทพค่ะ แฮ่ง ชายหาดจั่งซี้ ข้างชายหาดนี่ก็คือว่า จอดซ้อนคันกันสองคันสามคันเนาะค่ะเนาะคันเป็นสมัยแต่กี้เนาะ เบิ่งดูเนี่ยค่ะ แทบสิบ่มีรถจอดข้างทางเลย เบิ่งค่ะ โอ้ เป็นช่วงที่ ทะเลงามอีหลีค่ะ ช่วงนี้ แต่ก็ยังว่าเนาะค่ะ ทะเลงามโควิดก็มาบ่สามารถสิพากันมาเที่ยวได้ ตามชายหาดมาเรื่อยๆค่ะ มาเรื่อยๆเนี่ยค่ะ ชายหาดเนี่ยค่ะข้างชายหาด มาเรื่อยๆร้านค้าร้านนี่ยังก็ปิดหมดค่ะ นี่ค่ะ สองข้างทางร้านสมัยตะกี้ที่เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเนี่ย ปิดกันเป็นแถวปิดกันแบบว่าระเนระนาดไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้ เนี่ยค่ะ เห็นบ่ค่ะเนี่ยคือปิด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  เห็นบ่ค่ะ ปิดยาวเลยค่ะ ปิดปิดโอ้โหบ่มีแทบบ่มีร้านเปิดเลยค่ะคันแม่นสมัยตะกี้เนี่ยค่ะ เปิดกันยาวเป็น ไปหม้องใดก็เปิดคนเต็มแน่นอยู่ค่ะ อันนี้เบิ่งดูเนี่ยค่ะ พัทยาเป็นแบบนี้แหละค่ะ ตอนเนี้ย ปิดไปหมดเลยข้างหน้านี่คือพิษ name name
Walking Street.
เออ walking street ว่าซั่นว่า <laughs> ข่อยอยู่พัทยาข่อยก็บ่ฮู้จักดอกข่อยก็บ่เคยมาจักเที่ย <laughs> ได้ผัวก็มาอยู่นี่โลดเนาะ <laughs> เออเนี่ยค่ะ อ๋อ walking street ว่าซั่นว่าข้างหน้านะภาษาอังกฤษข่อยอ่านบ่ออกข่อยบ่ได้อ่านภาษาอังกฤษออกเด้อพี่น้องเอ้ยได้ผัวเป็นฝรั่งอยู่แต่ว่าข่อยอ่านบ่ออก ฟังกันรู้เป็นบางคำ yes no โอเคส่ำนั้นล่ะพี่น้อง อันนี้เข้ามาข้างในเนี่ยจักหน่อยกับมีรถแต่กะเงียบค่ะ เบิ่งดูค่ะนำทาง เงียบไปหมดค่ะบ่มีคนแทบบ่มีคนย่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เงียบ
Everything's closed here now.
อือฮึ
Here, finish, second road, terrible.
อื ม อื ม เนี่ยค่ะ
Oh.
แฟนแล้วก็ยังบอกเลยว่า ทุกอย่างปิดหมดเลยว่าซั่นว่า เงียบหมดปิดหมดเนี่ยค่ะ เบิ่งดูน่ะค่ะ นี่ขนาดในเมืองเส้นเส้นเอ่อในในเมืองในเขตท่องเที่ยวแบบติดทะเลด้วยน่ะค่ะ เบิ่งดูน่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ปิดปิดบ่มีคนย่างเลยค่ะ ปิดปิดหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้เป็นไปได้จั่งใดค่ะเนี่ย เบิ่งดูน่ะค่ะคันบ่เป็นแยกไฟแดงก็แทบสิบ่มีรถเนี่ยค่ะ เบิ่งค่ะ โดนๆจั่งสิแล่นมา อั่นสากกันคันหนึ่งคันแม่นเป็นแต่กี้ วันหยุดเนี่ยเบิ่งค่ะ เบิ่ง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 ข้างๆปิดหมดเลยเนี่ยค่ะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งข้างๆบ่มีร้านเปิดเลยสมัยแต่กี้เป็นบาร์เป็นอิหยังเป็นผับ เปิดติดกันไปหมดเลยเนาะค่ะเนาะเบิ่งดูค่ะเนี่ย มันเงียบขนาดใดอันเว้าฮอดสมัยแต่กี้คันแม่นเป็นพัทยาเนาะวันหยุดเนาะวันหยุดต่อเนื่องสองมื้อสามมื้อจั่งซี้ค่ะ โอ้แทบบ่มีหม้องจอดรถหม้องย่างก็บ่มีเนาะค่ะมาเบิ่งตอนนี้ดูค่ะ เป็นไปได้จั่งใดค่ะ มันจะเป็นเมืองร้างแล้วค่ะเนี่ยพัทยาเด้เนี่ยค่ะ มันเป็นเหลือเชื่ออีหลีเนาะค่ะ โควิดนี่แหละที่เขาว่ามันสิมีอิหยังเนาะที่เขาได้เว้าว่ามันสิล้างโลกล้างอิหยังก็สิเป็นแนวนี้เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งโอ้ยหดหู่เห็นแล้วก็หดหู่ใจเนาะค่ะเนาะเงียบคักเงียบแน่หลาย